สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทาง ฮานอยจ้าสามฮานอยแยกน้อยแยกรอบจ้าน้อยพิเศษน้อยปกติก็ตามด้วยน้อย Vip จ้าสำหรับสามฮานอยของเฮามื้อนี้เนาะจ้าแนวทางของวันที่สิบเดือนห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้เป็นวันเสาร์จ้า สำหรับผลมื้อวาน สำหรับแยกน้อยของเฮาจ้าวันที่เก้า หน่วยรอบพิเศษเด่นหนึ่งกับสามผลจ้า เอ้า สำหรับผลฮานอยไอ้จอยลืมเขียนตัวละนี่ โอ้ยเนาะ เมื่อวานเลิกงานเด้อค่ะพี่น้องจ้าสำหรับฮานอยพี่ สามฮานอยของเฮาลืมเขียนผลสรุปเนาะจ้าขอออกไปเขียนผลสรุปก่อนแป๊บหนึ่งจ้า มาตามกันต่อจ้าสำหรับน้อยพิเศษเด่นหนึ่งกับสามจ้าสำหรับแนวทางของเฮา ผลน้อยพิเศษจ้าหนึ่งศูนย์เจ็ดล่างแปดศูนย์โอ้โหศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สำหรับหนึ่งอยู่หลักร้อยนะจะรอบพิเศษจะผ่านไป สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่นหนึ่งกับสอง ผลจะแปดศูนย์เก้าล่างเจ็ดศูนย์โอ้โหสำหรับรอบปกติกันเนาะศูนย์บนศูนย์ล่างศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ตัวเก่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด พิเศษกับปกติจ้ะผ่านไปสำหรับน้อยรอบสุดท้าย Vip เด่นศูนย์กับห้าจ้ะ ผลสองห้าเจ็ดล่างแปดห้าสำหรับรอบ Vip แนวทางของเฮามาเต็มๆเลยบนออกเจ็ดห้าเข่าห้าเจ็ดจ้ะ อ่าห้าเจ็ดเนาะ บนออกสองห้าเจ็ดสำหรับสองห้าเจ็ด สองเจ็ดห้าเนาะจะบ่แม่นสองห้าเจ็ดเนาะโอ้แอดจอยก็เขียนตัวเลขผิดอีกแล้วเนาะอ่ะถือว่าเข้าตัวกลับไปเนาะห้าเจ็ดห้าจะเข้าห้าเจ็ดจ้า มาให้เน้นๆเลยเด่นหารุ่นหาของเฮามาเนาะอ่ารอบ Vip ทวนอีกรอบหนึ่งจ้ะสองเจ็ดห้าแต่จอยเขียนตัวกลับเนาะ อ่าถือว่าได้ตัวกลับไปมาเน้นๆจ้ะเด่นหารุ่นหามาแต่สำหรับลางแปดห้า แปดห้าเข่าห้าแปดจ้ะสำหรับรอบ Vip รอบสุดท้ายแนวทางของเราถือว่าปังเนาะ เข้ารอบสุดท้ายบนล่างเต็มๆเลยตัวเน้นเต็มๆรอบ Vip โอ้โหรุ่นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวเนาะ แต่ว่าโพสต์นี่แอดจอยบ่ได้เข้าไปเบิ่งบ่ได้เข้าไปลุ้นฮานอยเมื่อวานนี้เลิกงานเด้อค่ะพี่น้องจ้ะ เขียนผิดเขียนถูกเนาะ เลิกงานเด้อ ฮานอยออกผล ก็บ่ได้เข้าไปลุ้นเลย ต้องมาหาเบิ่งผลย้อนหลังเอาอ่าสำหรับวันที่สิบตามรุ่นกันต่อจ้ากับแนวทางสามฮานอยของเฮาจ้ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะจ้าหาแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่มื้อนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้ก็ค่อนข้างมีหลากหลากหลายแนวทางเนาะบ่ว่าสิเป็นสายหุ้นจ้ะหุ้นนิกเกอิหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จ้ะสำหรับหุ้นของเฮาจ้ะฮานอยนี่คือเจอกันทุกวันเนาะจ้ะลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์จ้ะแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาลงให้สองสูตรเนาะมื้อวานสำหรับสูตรเดิมสูตรลากเด่นวิ่งรูดสองตัวจ้ะโอ้โหปังเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะโอ้โหถือว่าฟุกๆกันไปเนาะจ้ะลาวพัฒนาเมื่อวานตามต่อจ้ะฮานอยจ้ะสำหรับน้อยรอบพิเศษเด่นหากับหกเลยจ้าจับคู่เด่นหารูดหา รอบพิเศษ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าสำหรับเด่นหกจ้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์จ้า สิเอาหก หนึ่งสิเขียนหกศูนย์ก็ได้มาเขียนหกหนึ่งอันนี้คือหกศูนย์เนาะ หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์ สำหรับน้อยรอบปกติเด่นหนึ่งกับเก้าจ้ะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกจ้าสำหรับเด่นเก้ารอบปกติจ้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม รอบ Vip จ้า เก้ากับแปด จับคู่เก้า Vip เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามเก้าสี่จ้า สำหรับเด่นแปดจ้าแปดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะสำหรับ สามห้าน้อยของเฮาจ้ะสำหรับน้อยรอบ Vip ขอเน้นแปดเก้ากับแปดสอง เก้าสาม เก้าสี่ รอบปกติขอเน้น หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์ อันนี้คือหกศูนย์เนาะ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ สำหรับโต๊ะเน้นแต่ละน้อยแต่ละรอบก็คือตามนี้เลยจ้า สำหรับสามฮานอยของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเต็มๆค่อยมาเด้งๆทาง สามน้อยเลยละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า